เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางจิราพร พอศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคำยิ่งหมีมณีเวทย์ และปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ ครูร้อยละเก้าสิบมีความตระหนักในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพของตนเอง และสถานศึกษาพัฒนาตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และบริบทของสถานศึกษา การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้เรียนรู้และรับบริการทางการศึกษา ตรงความต้องการอย่างมีคุณภาพ ครูร้อยละหนึ่งร้อยมีความรู้ความเข้าใจ วิเคราะห์หลักสูตรและนำหลักสูตรมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสถานศึกษามีหลักสูตรที่ทันสมัย ตรงความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับบริบทสถานศึกษาและชุมชน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละเก้าสิบเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อหรือกิจกรรมที่ครูเป็นผู้แนะนำ ครูร้อยละเก้าสิบมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีเทคนิควิธีการที่หลากหลาย ผ่านการเลือกสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี สถานศึกษาได้รับการไว้วางใจเกิดความเชื่อมั่นจากผู้ปกครอง ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละเก้าสิบเรียนรู้และเกิดองค์ความรู้ผ่านสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ครูร้อยละเก้าสิบมีการรายงานผลการใช้สื่อเทคโนโลยีและนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน สถานศึกษามีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสมกับบริบท การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเป็นระบบ ครูร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และนำผลไปพัฒนาตนเองต่อไป สถานศึกษามีการประเมินตนเอง มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียยอมรับและพึงพอใจ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการพัฒนาศักยภาพและความถนัด ครูร้อยละเก้าสิบมีวิจัยในชั้นเรียนและขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบ สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง สี่ ฝ่าย โดยมีผู้รับผิดชอบอย่างเป็นระบบ ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและความถนัด ครูร้อยละเก้าสิบปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายเต็มกำลังความสามารถ สถานศึกษามีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบเกิดความเชื่อมั่นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการพัฒนาผ่านกระบวนการกิจกรรมและโครงการต่างๆ ครูมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่จากการยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากชุมชน เกิดความเข้มแข็งและมีมาตรฐานการศึกษาตามบริบท การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้ทุนการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ครูร้อยละหนึ่งร้อยมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีสัมพันธภาพที่ดีต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากชุมชน เกิดความเข้มแข็งและมีมาตรฐานการศึกษาตามบริบท ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการพัฒนาผ่านกระบวนการ กิจกรรม และโครงการต่างๆ ครูร้อยละเก้าสิบจัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามความถนัด สถานศึกษามีการใช้นวัตกรรม สอง พี Focus Model โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนเป็นหลัก การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ครูร้อยละเก้าสิบจัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร เป็นครูมืออาชีพใช้นวัตกรรมและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีมาตรฐานตามบริบทของตนเอง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละเก้าสิบมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามสถานศึกษากำหนด ครูร้อยละเก้าสิบจัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร เป็นครูมืออาชีพใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้จัดการเรียนรู้ สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้มีมาตรฐานตามบริบทของตนเอง ภาคีเครือข่ายและชุมชนยอมรับ การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบสารสนเทศที่ดี ใช้เทคโนโลยีมาใช้ให้ทันสมัย และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน ผลที่เกิดขึ้นผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการบริการที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ครูร้อยละหนึ่งร้อยมีข้อมูลและใช้ระบบสารสนเทศที่รวดเร็วทันสมัย สถานศึกษามีข้อมูลและระบบสารสนเทศที่ทันสมัย ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผลที่เกิดกับผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และโรงเรียน โรงเรียนคำยิ่งหมีมณีเวทย์ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สอง ดาว และได้รับการรับรองประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ทางการศึกษาประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางจิราพร พอศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม สายงานผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางจิราพร พอศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการขับร้องเพลงสากล ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ นายสราวุฒิ สุริยมนตรี นางสาวสุรัตนานันทเขต ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการแสดงตลก ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เด็กหญิงพินทิพย์ศรีโสดา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เด็กหญิงกัญญารัตน์ทองทวี ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ สิบ เด็กชายอภิวัฒน์ พันศรี เด็กชายสุริพัฒน์ พอขุนทด เด็กชายอภินันท์ ชารีรักษ์ เด็กชายภูวมินทร์ บำรุงรส และเด็กหญิงพิมลพัฒน์ บุญพิสาร ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการแสดงตลก ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ